ย้อนฟังคำพูดชมพู่อารยาให้ข้อคิดดิวอริสราน้ำตาคลอกลางรายการ ชาวเน็ตแห่แชร์สนั่นโซเชียล จากกรณีที่ก่อนหน้านั้นครับได้มีข่าวดราม่าสนั่นโซเชียลเกี่ยวกับดิวอริสราที่ถูกอดีตเลขานั้นออกมาทวงเงินก้อนใหญ่ พร้อมอ้างถึงชื่อบุคคลในแวดวงการเมือง งานนี้ไผ่ลิกสสหนุ่มคนดังนะครับก็ได้ออกมายืนยันชัดเจนว่าไม่ได้เกี่ยวข้อง พร้อมเผยว่าได้โทรคุยกับดิวแล้ว ซึ่งดิวก็ขอดูคำฟ้องก่อนจะออกมาชี้แจงอย่างเป็นทางการ โดยสสไผ่นะครับก็ยังได้เผยอีกว่าเคยเตือนดิวเรื่องการใช้ชีวิตที่หรูหราเกินไป รวมถึงการนำเงินไปปล่อยกู้ว่าอาจจะเสี่ยงด้วย โดยในโลกโซเชียลชาวเน็ตนั้นได้แห่ขุดคลิปจากรายการ3แซ่บเมื่อ 3 ปีก่อน ซึ่งดิวก็เคยเล่าชีวิตรักสุดหรูก่อนแต่งงานกับสามีเซบาสเตียนครับ โดยพูดถึงการถูกเปย์อย่างหนักจนถึงขั้นมีคนซื้อคอนโดเงินสดให้ และยังได้ตอบคำถามของชมพู่อารยา เรื่องของการช้อปปิ้งว่าก็แค่ซื้อของที่ชอบ แต่ไม่ได้ขนาดแม่ชม ซึ่งบางช่วงบางตอนของรายการนะครับชมพู่ยังให้ข้อคิดกับดิวเรื่องความสุขในชีวิต โดยบอกว่าไม่มีอะไรในโลกที่เทียบเท่าได้กับลูก สุขที่แท้จริงไม่ใช่เรื่องของวัตถุ แต่คือลูกทำเอาดิวนั้นน้ำตาคลอ อย่างไรก็ตามนะครับต้องรอให้ดิวอริสรานั้นออกมาชี้แจงเรื่องดราม่าต่างๆ และความจริงเป็นอย่างไรก็คงต้องติดตามกันต่อไปแล้วครับ